ครับวันนี้ผมก็พารถมาขึ้นเขียงนะครับ มาที่ร้าน GLP นะครับ เป็นร้านของพี่กิ้งนะครับ ก็ดูในเพจมาตั้งนานนะครับ แล้วก็ดูในกลุ่มของ Xmax มาด้วยนะครับ ก็สอบถามมาเยอะ เลยที่เขามีหลายสูตร แล้วก็เป็นสูตรที่น่าทดลองเกี่ยวกับเรื่องของชาม ซึ่ง มันก็ตามความตั้งใจของผมก็คือผมอยากจะแค่รถเดิมๆแค่ชามใบเดียว ดูว่ามันจะไปได้เท่าไหร่นะครับ เพราะว่าผมต้องการความเหนียว ของรถมากกว่าเวลาออกทางไกลนะครับ วันนี้ก็เลยมาเล่นสูตร หนึ่ง เค หนึ่ง นะครับ ตอนนี้ พี่เขาก็กำลังถอดทำเพื่อเอาชามเดิมนะครับไปทำให้นะครับ นี่เป็นร้านของพี่เขานะครับผม ก็ใครที่จะมาก็มาที่ซอยนวมินทร์ สี่สิบสอง ตรงเข้ามาอย่างเดียวเลยนะครับ อยู่ซ้ายมือก็จะเห็นเลยนะครับ โอเค เดี๋ยว ตอนนี้ผมไป test รถผมมาแล้วพอดีผมก็เพิ่งขับมาได้ สี่ร้อย กว่ากิโลนะครับ ยังไม่ได้ทำอะไรมา มีแค่ลงท่อมาใบเดียว เดี๋ยวแล้วก็ลอง test กี่รอบกี่รอบมาเรียบร้อยแล้วเมื่อกี้จากถนนตรงพระรามห้า ก็เดี๋ยวขากลับไปเงี้ยผมจะ test ดูอีกทีนึงนะครับ ว่ามีความเปลี่ยนแปลงอะไรยังไง แล้วผมจะมาแจ้งให้ทราบนะครับ อันนี้ก็คงจะเป็นวิดีโอเปิดฤกษ์ของของ YouTube ของผมนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์และกดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับ โอเค ผมจะไม่เข้าไปถ่ายที่เขาใกล้ๆนะครับ เพราะว่าปล่อยที่เขาทำงานจะดีกว่านะครับผม โอเคนะครับผม
โอเคครับ
ครับ
ครับผม สวัสดีครับ ก็เรื่องของชามนะครับ หลายคนจะบอกว่าทำไมสายพานขึ้นไม่สุด เห็นไหมครับ รอย
ครับ
สาเหตุที่ว่าสายพานขึ้นมาสุดเนี่ยนะจริงๆแล้วเนี่ยมันสุดของพูเล่หลังของเขาอยู่แล้ว
ครับ
เนื่องจากว่าองศาที่เขามาจากโรงงานเนี่ยนะครับ มันจะเป็นองศาแนว touring อยู่แล้ว ก็ฉะนั้นแล้วองศาแนว touring เนี่ย มันจะเป็นแบบนี้นะครับ
ครับ
แต่ถ้าเกิดเราปรับเป็นองศาแนวซิ่ง เป็นไงครับ ระยะทางสุดตรงนี้เป็นไง มันแคบลง
แคบลงใช่
พอแคบลงสายพานก็ขึ้นสุดใช่ไหมครับแต่ถ้าเกิดเราเบ่งมาอย่างนี้
ครับ
กว้างขึ้นไหม
กว้างขึ้น
กว้างขึ้นแล้วสายพานขึ้นสุดไหมครับ
ไม่ไม่ไม่
ไม่สุดเพราะมันสุดของพูเล่หลัง
ครับ อ๋อ
ฉะนั้นไม่ต้องตกใจว่า เอ๊ะ ออกมาจากศูนย์ทำไมสายพานขึ้นไม่สุด เพราะว่าสไตล์เขาเป็นสไตล์แนว
ครับ
touring นะครับฉะนั้นถ้ามาเป็นแนวซิ่งนะครับ
ครับ
มันก็จะสายพานเขาจะขึ้นสุด ตอนนี้ไอการขึ้นสุดหรือไม่สุดเนี่ย ไม่มีผลต่อเลขไมล์นะครับ หลายคนจะคิดว่าเฮ้ยสายพานขึ้นไม่สุด น่าจะทำสายพานขึ้นให้สุด มันจะเห็นผลเรื่องของเลขไมล์จริงๆแล้วมันขึ้นอยู่กับว่าองศาที่เราปรับมากกว่า
ครับ
ถ้าเราปรับองศาแนว touring นะครับ มันก็จะเป็นสไตล์แนว touring เดินทางใช้งานท่องเที่ยวนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นแนวซิ่งเป็นไงครับ แหลมเลย
ครับ
พอแหลมปุ๊บเป็นไงครับ สายพานมันจมตรงนี้ลงไปเยอะ พอจมลงไปเยอะ สายพานก็ดีดแข็ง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  ก็เป็นสไตล์แนวซิ่ง ฉะนั้นเวลาสายพานมันดีดแข้งแก้งแก้งแก้งเนี่ยก็แสดงว่าเป็นชามซิ่งมา ฉะนั้นไม่ต้องไปวิตกกังวล เพราะว่าทุกๆร้านก็จะมีสูตรของเขาอยู่แล้ว ถ้าสายพานมันดีดแข้งตีแข้งเนี่ยก็แสดงว่าเป็นชามซิ่งมา
ครับ
เพราะเขาต้องการปรับให้หน้าแหลม เพราะหน้าแหลมสายพานมันจะลงไปได้เยอะ พอลงไปได้เยอะ มันเป็นไงครับ ต้นมันก็แรง ฉะนั้นไอแนว touring เนี่ยมันอยู่แบบนี้นะครับ มันขึ้นช้าแต่มันได้กำลัง แต่แบบนี้มันได้รอบ เป็นไงครับ มันขึ้นไวใช่ไหมครับพาดแต่แบบแนว touring เป็นไงครับ มันขึ้นพาดนั่นแหละครับเป็นเอกลักษณ์ของเขา
อ๋อครับผม โอเค
โอเคครับ
ครับผม
ครับ
โอเค ขอบคุณมากครับสำหรับความรู้
ครับ
อันนี้นะครับ ตอนแรกผมจะสั่งชามมาเป็นส่งไปรษณีย์แต่ว่าผมเห็นพี่เขาตอบข้างในดีนะครับ ตอบละเอียดยิบเลยนะ ก็เลยว่าวันนี้อยากมาเจอตัวได้ความรู้ดีกว่านะครับ ก็เลยเนี่ยแหละครับ อย่างที่ทุกๆท่านได้ฟังไปนะครับ ว่าเออพี่เขาจะให้ความรู้ในลักษณะอย่างเงี้ย เราจะได้เข้าใจในเรื่องของการใช้รถการขับรถในเรื่องของเออความเร็วนะครับ เรื่องของการประหยัดน้ำมันอะไรพวกนี้มันก็สามารถจับและปรับแต่งได้หมด ส่วนข้างในนี่ที่พี่เขาจะทำไงผมจะไม่ได้ถ่ายไปมากไปกว่านี้นะครับ เพราะว่าทางเพจของพี่เขาเนี่ยก็ได้ลงไว้ทุกเรื่องอย่างละเอียดอยู่แล้วนะครับ อยากจะให้ทุกท่านลองเข้าไปดูที่เพจของพี่เขานะครับ จะได้รายละเอียดได้อย่างเยอะเลยทีเดียว แล้วก็สามารถตัดสินใจในเรื่องของการเอ่อเลือกชามในแต่ละสูตรได้ง่ายครับ ลองดูครับอันนี้คือสภาพวิ่งมา สี่ร้อย โลนะครับ สี่ร้อยกว่าโลเกือบ ห้าร้อย โล ซัดบ้างเป็นบางครั้งนะครับ แต่ก็บ่อยครั้งเหมือนกันที่จะไม่ซัดดูดีๆนะครับ ในร่องเม็ดอย่างเนียนเลยครับ อันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่ผมตัดสินใจที่มาทำที่ที่พี่เขานะครับ นอกจากสูตรที่พี่เขามีสูตรที่หลากหลายแล้ว อีกอย่างหนึ่งคือผมเห็นงานพี่เขาเวลาเขาเจียร่องเม็ด แล้วมันเนียนดีอ่ะ ผมก็เลยเออชอบครับ ก็เลยอ่ะมาทำที่นี่ดีกว่านะครับ แล้วก็ตามหน้าเขามีการปรับองศาด้วยเครื่องที่มีความละเอียดสูง เออทำให้เรามั่นใจได้นะครับ โอเค อย่าลืมนะครับ อยากทำก็มาที่นี่เลยครับ จี แอล พี ครับ Racing ของพี่กิ้งครับ ที่ผมขอความรู้พี่เขาเพิ่มเติมนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของร่องนะครับ ที่ผมเห็นเขามีการเจียตรงนี้ออกนะครับ เดี๋ยวพี่เขาจะอธิบายให้ฟังนะครับ ว่าตรงนี้คืออะไรนะครับ อันนี้ชามอีกฝั่งหนึ่งเสร็จแล้วเหมือนกันนะครับ ก็ตีตรามา หนึ่ง เค หนึ่ง เหมือนกันนะครับ สวยเลยครับ อย่างเนียนเลยครับ เรียบเรียบเลยครับ นี่คือตัวส่วนของใบพัด นี่มีหัวจุกตรงนี้ด้วย อ่า เดี๋ยวมาลองดูกันครับ
อ่ะมาครับ
อ่าอันนี้นะครับ โอเค
เดี๋ยวคราวนี้มาอธิบายเรื่องของร่องเม็ดนะครับร่องเม็ดเนี่ยทำไมเขาถึงต้องเปิดร่องแบบนี้นะครับลองเอามือลูบดูอ่ะวางก่อนครับลองมือร่องเม็ดดูครับ
ครับ ตรงนี้ห้องนี้นะ
ลองอันนี้
อ๋อ
มันเป็นไงครับ
มันมีเหลี่ยมมีหลุม
มีมีล็อกใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ มีหลุมด้านใน
มีล็อกเนื่องจากว่าเม็ดเนี่ยเวลามันวิ่งไปเนี่ยมันก็จะไปชนนะครับมันก็จะถูกล็อก
ครับ
ไม่ให้เม็ดมันวิ่งขึ้นไปได้เยอะแต่ถ้าเกิดว่าเราเปิดแบบนี้อ่ามือลูบดูครับ
ครับ นี้นะฮะ
อ่า
ครับ อันนี้เพิ่มมากขึ้น
อ่าคราวนั้นเวลาเราเปิดตรงนี้นิดนึงนะฮะเห็นไหมฮะเปิดตรงนี้นิดนึง
ครับ ครับ
มันก็เลยทำให้เม็ดวิ่งได้ลื่นขึ้น
อ๋อ โอเค
ไอ้ตัวนี้จะมีล็อก
ครับ
นะครับแต่ตัวนี้ปุ๊บลื่นไหลขึ้นคราวนี้การเปิดร่องเม็ดตรงแบบนี้นะครับ
ไหลเลย ครับ ครับ
มันก็จะเป็นล็อกเป็นคลื่นกับเปิดแบบนี้อ่าดูสิฮะผิดกันไหมเนี่ย
ครับ แตกต่างกัน
อ่าลองเอามือลูบดูครับนิ้วนิ้วลูบดูรูปรูปอันนี้ดูอ่ารูปอันนี้ดูอ่า
อ่าฮะ
กับรูปร่องทั้งแผงเลยครับ
อันนี้ลื่นมากเลยครับ
อ่านะครับ
โค้งเนียนแบบเนียนนะ
อ่า
อันนี้มันแบบเป็นล็อก
อ่านะครับเพราะว่าเอ่อที่เห็นทั่วๆไปเขาก็จะเปิดแบบนี้นะครับ
อ่าฮะ ครับ
อ่าเปิดร่องแบบเนี้ยเพื่อเอาแค่ไอ้ตัวล็อกตัวนี้ออก
ครับ ครับ
เฉยๆ
ครับ
นะครับแต่ของช่างเนี่ยเปิดเอาเอาตัวนี้ออกก็จริงแต่ช่างต้องเก็บงานเพื่อให้มันสวยงามเวลาเม็ดมันจะวิ่งได้โฟขึ้นลื่นขึ้น
ก็เท่ากับวิ่งได้สุดเหมือนกัน
เหมือนกันครับวิ่งได้สุดเหมือนกัน
แต่ว่าแต่เนียนกว่า
แต่มันจะไม่กินเม็ดแต่อย่างเงี้ยมันจะกินเม็ดเวลาเม็ดมันวิ่งขึ้นสุดเนี่ยมันก็จะไปมันวิ่งตืดตืดตืดชนตรงเนี้ย
อ๋อ ครับ
นะครับพอชนปุ๊บไอ้ตรงที่เบริ่งตัวเนี้ย
ครับ
มันเป็นรอยอยู่รอยลึกอย่างเงี้ยแล้วมันก็จะกินทำให้กินเม็ด
อ๋อ
แต่ตรงเนี้ยมันลื่นใช่ไหมครับ
ครับ
อ่ามันฉะนั้นเวลาเม็ดมันวิ่งขึ้นเนี่ยมันยังไงก็วิ่งขึ้นได้ปกติ
ยังไงก็สุดเกินกว่าเหมือนเกินกว่าที่โดนล็อกไว้เหมือนเดิมใช่ไหม
นะครับ ใช่ใช่ใช่ครับแล้วตรงเนี้ยมันก็จะมีองศาการเปิดของเขาด้วยนะครับว่าองศาเนี่ยเปิดเปิดบานมากน้อยแค่ไหนเช่นถ้าเปิดแบบนี้นะครับเม็ดเขาก็จะขึ้น
อ่า ครับ
ไว มาไวแล้วก็หมดเร็ว
ครับ
ไอ้พวกนี้จะเป็นสไตล์แนวซิ่งแต่ถ้าเกิดเปิดให้บานแบบนี้ก็แสดงว่าทำให้ท้ายมันเดินมันเหมาะสำหรับเดินทางไกลท่องเที่ยวใช้งานฉะนั้นไอ้ตัวเปิดร่องเม็ดตัวนี้นะครับมันจะต้องสอดคล้องกับองศาที่เรากำหนดนะครับอย่างตัวนี้จะเป็นสูตร
ครับ ครับ
หนึ่ง เค หนึ่ง นะครับตัวนี้จะเน้นศูนย์ถึงหนึ่งร้อยยี่สิบมาดีมาก
อ๋อ
แล้วพอเงาเงาปุ๊บเนี่ยมันจะทำให้รถลื่นไหลเหมือนเรามีสองเกียร์
ครับ
นะครับก็เลยทำให้รถของเราเนี่ยเป็นรถแนวซิ่งบวก touring
อ๋อครับ
นะครับ ใครเคยเห็นคลิปที่ช่างจิ้งเคยลงไหมว่า Xmax เอาไปลงสนามแข่ง
อา ใช่ๆ
นั่นแหละครับก็คือสูตรพวกนี้แหละครับที่ช่างกิ้งใส่ให้กับรถสนามแข่งเอาไปแข่งขันไม่ว่าจะเป็นสนามช้าง
ๆ ครับ
สนามไทยแลนด์สนามพีระแก่งกระจานอะไรพวกนี้องศาแต่ละองศาจะไม่เหมือนกันถ้า
ครับ
ไปแข่งกับพีระเออพีระก็จะเป็นสูตรนี้เลย
อ๋อครับ
ถ้าเป็นสนามช้างก็ต้องเป็นแนว touring เพราะสนามช้างเขายาวมาก
ก็ยาว อาใช่ครับ
ฉะนั้นเราเองจะต้องคิดคำนวณพวกนี้อยู่แล้ว
ครับ
ฉะนั้นที่เห็นแบบนี้นะครับเป็นชามสูตรที่ใส่กับรถสนามแข่ง
อ๋อ โอเคๆ
ครับ
ครับผม
แล้วก็อ่ะต่อเลยครับแล้วก็เม็ดเดี๋ยวเดี๋ยวช่างเอาเม็ดให้
ครับ
มาโอเคคราวนี้มาเรื่องของเม็ดนะครับเม็ดเนี่ยเป็นเม็ดแท้จากโรงงานน้ำน้ำหนักเขาสิบเจ็ดกรัมช่างจะนิยมเจาะนะครับลดน้ำหนักเพราะว่าเม็ดแท้เนี่ยมันทนนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นเม็ดเทียมเนี่ยมันใช้งานแป๊บเดียวมันก็จะสึกแล้วตอนนี้ไม่ไม่มีเม็ดเทียมส่วนใหญ่จะเป็นเม็ดแท้หมดตรงนี้จะเป็นเม็ดแท้หมดพวกนี้เม็ดแท้หมดนะครับตัวเนี้ยเอาตัวนี้กันตัวนี้จะเป็นเม็ดแท้ช่างจะนิยมเอาของเดิมมาเจาะเอานะครับเพราะว่าเราจะเน้นเรื่องของการใช้งานแล้วก็การยืดอายุของชามแล้วก็เม็ดด้วยฉะนั้นช่างก็เลยนิยมเอาเม็ดเดิมมาเจาะเนื่องจากช่างมีแท่นกลึงฉะนั้นช่างเจาะเม็ดได้อะไรได้ก็เลยต้องทำของเดิมจากโรงงานเนี่ยนะครับให้เป็นของแท้ให้หมดนะครับอายุการใช้งานของเขาเนี่ยอยู่เต็มที่เรทเลย
นี้เราจะ ครับ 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 ครับ
สามหมื่น หรือสี่หมื่น
อืม
เลยยืดแต่สายพานจะต้องเปลี่ยนประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพัน โลหรือ สองหมื่น โลต้องรีบเปลี่ยน
ครับ
นะครับชามชุดเนี้ยเราจะยืดได้อยู่ประมาณ
อ๋อโอเค
สี่หมื่น เอาแบบยืดอีกหน่อยเลย หกหมื่น เลยก็ได้เอา
ครับ
นะครับฉะนั้นสายพานจะต้องเปลี่ยนทุกๆ สองหมื่น โลแล้วกันนะครับ
ครับผม
โอเคก็ประมาณนี้ครับ
ขอบคุณมากครับนั่นคือความรู้ดีๆอีกแล้วนะครับ
ครับ
ในการดูแล เอ่อ บำรุงรักษารถเมื่อเรารู้จักที่จะแต่งเราก็ต้องรู้จักที่จะรักษาและบำรุงรักษาด้วยนะครับ โอเค วันนี้เราลองชามนะครับ เดี๋ยวคราวหน้านะครับ ผมก็จะมาลองปลอกกันสั่น แล้วก็ตามด้วย เอ่อ กล่องปากจิ๋วด้วย ก็คืออีกสองตัวนะครับ ผมก็เตรียมวางไว้ ตอนนี้เราก็จะดูตรงนี้ก่อนว่าเรามีอะไรยังไง แล้วเราจะมาสรุปให้เพื่อนๆที่ได้ดูกันฟังกันอีกทีนะครับ เพื่อประกอบการตัดสินใจนะครับ ว่าโอเครถเดิมๆ เอ่อ ไม่ต้องทำอะไรมากอย่างเงี้ยครับ เอ่อ มันจะได้ เอ่อ อยู่กับเราเป็นนานๆด้วยนะครับ และสูตรของ Yamaha เขา นะครับเงียบพังดังวิ่ง ไม่รู้จะยังไงโอเคครับ โอเคครับตอนนี้ผมก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับก็ได้สวัสดีบอกลาพี่อิงเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวผลทดสอบจะเป็นยังไงผมจะ มาจากการให้เอ่อเอ่อมาทดสอบให้แล้วก็จะ ลงไปคลิปต่อไปให้อีกทีหนึ่งนะครับในวันนี้ก็คงจะต้องเดินทางก่อนตอนนี้ฝนมาแล้วออกเลย โอเคครับผมขอบคุณครับ